ม
อืม
น้องวัวจ้า
อืม
อืม อืม
อืม
สวัสดีจ้า วันนี้พบกับตั้มมี่btchannel คือเก่าค่ะพี่น้อง วันนี้จ้า ฉลองครบ หนึ่งหมื่น Subscribe นะคะ ทั้ง Facebook กับช่อง YouTube ของเรานะคะ วันนี้ตั้มพามากิน จุน้องงัวค่ะพี่น้องแล้วก็อ่อมเด้อจ้าตั้มเฮ็ดเองค่ะมื้อนี้แล้วก็แจ่วนำค่ะ แจ่วขมๆเช่นเคยคือเก่าค่ะพี่น้องเว้ามากะน้ำลายแตกเนาะ <laughs> มากับคุณแฟนคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยค่ะพี่น้องสำหรับทุกการรับชมรับฟังของคลิปของตั้มต่างๆเลยค่ะพี่น้องมาเลยค่ะบ่หลายยายห่างค่ะพี่น้อง อย่าลืมก่อนจะไปกินกดไลค์กดแชร์เพจตั้มมี่btchannel ให้ตั้มคือเก่าด้วยจ้า มาค่ะจัดเลยค่ะสามี
ทดน้ำออกก่อน
อย่าหาแนวลองข้อกันจะบาดค่ะพี่น้อง
อืม
หอนน้องว่าบ้าว่ะมาฉลองด้วยกันนะจ้าวันนี้เฮ้ยข่อยข่อยเรากีดกีดเจ้าจังไดบุล่ะถ้ามันข่อยสิสดกันเลยเนาะว้าโตรู้แซ่บจ้ะปะ
อืม
แซ่บเนาะ
เอาคนละชิ้น
หืมนะ
เอาหน่อยปะ
อืม
อืม
น้องวัวจ้า
อืม
อืมอืม
อืม
กรุบไหมพี่น้อง
อืม
อืมอืมอืมขออนุญาตสังหารนะคะงัวน้อยค่ะ
ใช้มือด้วยอ่อม
ใช้มือเลย
อ่อมแห้งนะ
อืม
อืม
โดดมันแสบผักแม่พี่น้องเมนูนี่ตั้มบ่ได้กินมาประมาณจักปีแล้วเนาะตั้งแต่เป็นเด็กน้อยจำได้เลย
อืม
ตั้งแต่งัวแต่ก่อนอีพ่ออีพ่อเราเลี้ยงอันงัวเนาะแบบงัวมีประมาณห้าโตเนาะมีแต่ตัวแม่ได้กินแต่ก่อนได้กินแต่น้องงัวเนาะกินจนเปิดใหญ่ขึ้นมาก็บ่ค่อยได้กินเลยเพราะว่าเราขายงัว
น้ำแจ่วขมเหมือนเดิมครับ
อืม
อืม
มือค่ะ เอาจุน้องงัวไปก่อนได้จ้าพี่น้องมื้อนี้เด้อพี่น้องจ้าอืม
อืม
หูอืมแซ่บไม่ได้กิน
อืม
สิบกว่าปีอะ
สุดยอดอ่ะ
อืม อืม
อ่อมอร่อยมากกว่า
อืม ฝีมือเมียนะ
อืม อืม ผัก อืม
อืม แซ่บ แล้วติดใจฝีมือเมียเราตลอดแหละพี่น้อง
วันนี้ไม่มีข้าวนะครับ ไม่กินข้าว
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าลดหุ่นนะคะ หมาข้าวไม่ทัน <laughs> หมาข้าวไม่ทัน ไม่ใช่ว่าลดหุ่น หมาข้าวไม่ทัน เฮ้ยพอพักซี่เนี่ย พักซี่ปลูกเองคือเก่า อืม
อืม
อืม ผู้ใดบ่เคยกินเสียใจขนาดได้พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ นี่มื้อเฮ้ยเขาเอิ้นว่าบักไข่สา เอ้ย บักไข่หลังหรือเปล่า แม่นบ่ บ่รู้กันว่าเอิ้นอิหยัง
ไปสาม
อืม แซ่บ อืม โลละสามร้อยแปดสิบ ก็ถือว่าถูกนะคะ ด้นๆเทื่อได้กิน ใครเนี่ยจะใส่สิทธิ์คนละครึ่ง อืม อืม อร่อยมาก คือถือใจได้อยู่ แล้วมักแนวของสีพี่น้อง อืม แซ่บครับ สมอยากบ่
ยายไม่มีข้าวเหนียวเนาะ
หืม
แต่ยายไม่มีข้าวเหนียว
อืม หมาไม่ทันเนาะ สมอยากบ่เฮ้ย อืม อืม หยุมผักใส่ ผักต้ม ผักลวก อืม อืมเผ็ด
มัน
เผ็ดผัก มันหนึบๆหน่อยเนาะ
มันแมงกะพรุนอ่ะใครไม่เคยกินเนี่ยลองกินแมงกะพรุนดูเหมือนกัน
มันบ่
อืม
เนี่ยส่วนแซ่บสุดน่ะ อืม อืม เสียงกรุบๆไหม <laughs> แก้วมันน่ะ แก้วมัน เออหอนทองอีกแล้ว <laughs> อ่ะเฮ้ย อุ้ยสุดยอดมาก อร่อยเวอร์ แซ่บเวอร์เขาทาปานเลือดเลยจ้า
ไม่ใช่ของไทยนะครับ
ไม่ใช่ของไทยนะจ๊ะ
ของไทยกินไม่ค่อยได้ แรง
อืม อืม
มันแซ่บมาก
เนี่ยฟังเสียงแบบกรุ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 บ กรุบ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 เนาะ อืม โทรไปถามวิธีออมกับแม่ <laughs> เฮ็ดแนวจำเฮ็ดแนวกินเป็นเบิดซุแนวแต่ว่า บางอย่างบ่แน่ใจก็ บ่เคยเฮ็ด โทรไปถามแม่ อืม มือเลยสิตีปากอยู่ อืม คุณป้า กัดไหม อืม อืม อร่อย อืม กรุบกรุบ อืม ขอแตงหน่อย เนี่ย ได้ไหม อ๋อ อืม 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 หนึ่งก่อน อืม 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 โอ้ยขอโทษ <laughs> มือตีหนาแล้ว มือหยาแล้วปิ้ว นี่บอก
อืม อืม ฤาษีมันละ
หืม
เสียงอะไร
<laughs> เสียงเลอ <laughs> ตัดออกให้หน่อยนะ ขอโทษด้วยจ้ะ <laughs> แซ่บอะไร นี่นะ สมพอดอกมันแพงพี่น้อง สมราคามันค่ะจ้ะ มันแซ่บ อืม กรุบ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  ฟิน หืม นะ เออ หลักมันลงหนาวมาดู อืม อืม
อืม อยู่ท้องแล้ว
เพิ่งหิวเขาวอะ
แหนบอ่อน
แหนบอ่อนแล้ว สำหรับมื้อนี้เด้อจ้า ตั้มขอทิ้งท้ายขอบคุณทุกการรับชมรับฟังคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง หนึ่งหมื่น Subscribe หนึ่งหมื่น คนติดตามจะเกิดบ่ได้นอกจากคนอ่าจาก พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยค่ะ คอมเมนต์ใดตั้มตอบช้าตั้มกลับไปตอบแน่นอนจ้าพี่น้อง อย่าพึ่งหนีเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดเขาเบิ่งมาอย่าลืมกดติดตามให้ตั้มด้วยเด้อจ้าเด้อ เอาเป็นว่ามื้อนี้เด้อจ้าคลิป จุเนื้ออ่าจุน้องวัวค่ะพี่น้อง มักกะไลถืกใจกะแชร์ให้ตามนั้นด้วยจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ตั้มขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า